สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ โอ้โห เหลืออีก หก วันครับ เราจะไปเล่นในบ้านเจอสเปอร์ และเราจะคว้าแชมป์ที่นั่นครับ สุดยอดจริงๆเลยว่ะลิเวอร์พูลเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอแสดงความยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ รอดตกชั้นแล้วนะครับ โอ้โหดีใจด้วยจริงๆแหม สุดยอดจริงๆเลย รอดตกชั้นแล้วถือว่าภารกิจสำเร็จ แล้วก็ไปเอาแชมป์ยูโรป้าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเจอบิลเบาของนิโก้วิลเลียม โอ้ย กลัวจะโดนยิงเยอะเด็กเพื่อนรัก อุตส่าห์ทิ้งพรีเมียร์ลีกทิ้งหรือเปล่า หรือว่าก็จัดไปอย่างนั้นแหละ ทิ้งพรีเมียร์ลีกไปเอายูโรป้าไปเจอบิลเบา ส่วนสเปอร์ไปเจอโบโดกิม ผมว่าสเปอร์ส่วนตัวผมรอชิงละจ้ะ แมนยูถ้าผ่านบิลเบาไปได้มึงแชมป์ไปเลยอะ แชมป์ไปเลย เพราะสเปอร์คงสู้ไม่ได้แล้วแหละ แต่ในบ้านแต่การเจอกันกับสเปอร์นี่แพ้ยับเลยนี่ว่า เจอมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเลี้ยงจากขึ้นสนามไปส่งให้เพื่อนยิง โอ้ย แล้วเจอบิลเบาจะเหลือเหรอวะ แต่ก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยละกันเอาใจช่วยสเปอร์ ไปครับเราไปฟังข่าวของลิเวอร์พูลดีกว่าครับพอลจอยครับนักข่าวของ The Times รายงานว่าลิเวอร์พูลครับกำลังวางแผนที่จะให้เราบรรดานักเตะทุกคนในทีม และรวมไปถึงอาร์เนอร์โค้ชของเราครับ และทีมงานส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมตัวกันครับ เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซในวันพุธนี้ เนื่องจากว่า หากเกมนี้อาร์เซนอลพลิกล็อกป๊อกชาป๊อกเออเหอแพ้พาเลซขึ้นมาครับ และนั่นครับจะทำให้ทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบนอนอยู่บ้านเฉยๆ ก็คว้าแชมป์แต่นักเตะเขาจะไปรวมตัวกันเหมือนปี สองพันสิบเก้าทับยี่สิบ อ่ะอ่าที่เรานั่งดูปุ๊บ และใครกับใครวะจำไม่ได้อ่ะที่ ทีมที่ลุ้นแชมป์ดันแพ้แมนซิตี้ ดันแพ้เชลซีไหมน่าจะเชลซี และเราคว้าแชมป์ไปแบบเฮ้ยไม่ต้องเตะนะและแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนั้นครับ จะมีการเฉลิมฉลองกันแบบเล็กๆในหมู่นักเตะ แต่ส่วนตัวผมนะฮะ เราเป็นแฟนบอล คือนักเตะเนี่ยเขาอยากจะคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุด ผมเข้าใจได้ เพราะว่าเตะกันมาทั้งซีซั่นคว้าแชมป์นัดไวๆเนี่ยเขาจะได้เหนื่อยน้อยหน่อย นักเตะตัวสำรองจะได้ลงมาสัมผัสเกมสักหน่อย แต่แฟนบอลครับแฟนบอลอย่างพวกเรา อยากจะให้ลิเวอร์พูลนั้นชนะในบ้าน เฉลิมฉลองแบบยิ่งใหญ่ ป้าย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 แชมเปี้ยนสมัยที่ ยี่สิบ ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ มันจะเต็มไปที่สแตนเดอะคอป เต็มสนามแอนฟิลด์อ่ะมันจะสวยงามมากมันมีภาพสวยๆเลยแหละ เราก็อยากได้ภาพเอามาทำคอนเทนต์ของเราเอ้ยแต่ จะได้แชมป์ตอนไหนก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนตัวผมก็ได้แชมป์ก็ดีใจอยู่แล้ว แต่ถ้าได้ต่อหน้าแฟนบอลเดอะคอปมันก็จะสุดยอดมากนะ มันก็จะมีภาพ เป็น legend แปะไว้อย่างเงี้ยเออให้เราได้เห็นว่า โอ้โหลิเวอร์พูลได้แชมป์ในบ้าน โดยการชนะไก่ จ้า เนอะแล้วเพื่อนๆล่ะอยากได้แชมป์แบบไหนได้เลย คืออ่ากลางสัปดาห์คริสตัลพาเลซพลิกล็อกชนะอาร์เซนอลได้แชมป์เลยแล้วก็ดีใจกันไปเลยหรือว่าอยากจะได้แชมป์ที่แอนฟิลด์ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมอยากได้ที่แอนฟิลด์ให้อาร์เซนอลมันชนะไปเออ เพื่อนเพื่อนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมันยิงประตูเข้ากับฟูแล่มไอ้กับเลสเตอร์ยิงเสร็จก็วิ่งมาสไลด์ แล้วก็ล้มแล้วก็วิ่งไปตีจ่อกับฟานไดวิ่งไปดีใจต่อกับฟานไดก็อยู่ที่มุมธงมันจะเอาเวลาตอนไหนไปแขวนเสื้อตรงมุมธงวะใครเป็นคนแขวนวะไม่ใช่เทรนต์แน่นอนผมดูถ่ายทอดสดอยู่ผมผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่เทรนต์เพราะเทรนต์มันดีใจอยู่ ใครเป็นคนเอาเสื้อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปแขวนเอาไว้ที่มุมธงจ๊ะมีคำตอบจ้ะย้อนกลับไปในจังหวะที่เทรนต์อาร์โนยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในจังหวะที่เขากำลังออกอาการดีใจแบบสุดเหวี่ยงและถอดเสื้อออกแบบสะใจครับภาพตัดไปคนที่เก็บเสื้อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะดูไม่ทันกันเป็นอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์หรือแม็กกาของพวกเราครับที่นอกจากจะเก็บเสื้อให้แล้วในขณะเดินไปเขาก็กลับเสื้อให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากนั้นครับก็เอาเสื้อไปแขวนไว้ที่มุมธง จะสื่อความหมายอะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นมีมที่แบบว่าเล่นกันทั่วโลกเล่นกันทั่วโลกกับมีมเนี้ยที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เอาเสื้อไปแขวนและเทรนต์ไปเดินจับกลับมามันจะสื่อความหมายอะไรไม่รู้แต่บอกได้เลยว่าสปิริตยอดเยี่ยม และหลังเกมเมื่อคืนนี้ครับเวอร์จิลฟานไดก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคือข่าววันนี้มันอาจจะเรื่องเทรนต์เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าส่วนตัวผมก็หวังว่าจะให้เขาต่อสัญญากับเราอีก ฟานไดได้กล่าวไว้ว่าเรา ลืมไปว่าเรากำลังติดตามสถานการณ์ของมนุษย์คนหนึ่ง บางครั้งเขาต้องผ่านช่วงเวลาต่างๆมากมายในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาและทุกคนจะมีความคิดเห็นว่าเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลตลอดหลายปีที่เราอยู่ด้วยกัน และยังมีเกมให้ลงเล่นอีกมากมาย จากนั้นเราจำเป็นต้องมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละคือชีวิตและฟุตบอลเราจะดูกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น กับอนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเขาต้องแก้ไขด้วยตัวเองและครอบครัวแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลและเขามีความสำคัญต่อทีมของเราอย่างมากตั้งแต่ผมย้ายมาร่วมสโมสรเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆและมีสิ่งดีๆมากมายที่เขาจะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปหากเขาตัดสินใจตัดสินใจย้ายออกจากแอนฟิลด์ แต่ฟังนะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันมากพอควรอยู่แล้วดังนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องให้เขามานั่งกังวลมาก ผมอยากให้เขาแค่โฟกัสอย่างเต็มที่เมื่อเขาฟิตสมบูรณ์กลับมาอีกครั้ง และมีความสำคัญสำหรับเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายรอบตัวเขา และเห็นได้ชัดว่าทุกคนสามารถโต้แย้งได้ว่าเป็นความผิดของเขาเองที่ไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูล ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าเมื่อเขายิงประตูสำคัญแบบนั้น ผมคิดว่าเขาควรได้รับเสียงตบมือและซึมซับบรรยากาศอารมณ์ที่แฟนบอลมีให้เขา และแน่นอนว่าคุณจะเห็นความมุ่งมั่นของเราทั้งหมดอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้ และเราจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพื่อคว้าแชมป์มาให้แฟนๆ และพวกเรา อื้อหือ ดูเดดูลูกพี่ตอบเดสุดยอดปะล่ะ จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะพี่ยักษ์ อีกหนึ่งโมเมนต์ครับ ตอนจบเกมทุกคนคงจะเห็น หรือว่าอาจจะไม่ได้มองอาจจะไปโฟกัสกับการดีใจของนักเตะลิเวอร์พูลเพราะเหลืออีก one more คือ โมซาลาห์ครับ สุดยอดจริงๆครับ ระหว่างที่ทุกคนไปดีใจกันอยู่นั้น บอกตรงๆครับ มันขนลุกเลยครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์เดินตบมือขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เดินทางมาเชียร์เกมการแข่งขันที่ทีมหงส์แดงเอาชนะเลสเตอร์ได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ มันเป็นจังหวะที่ซาลาห์กำลังเดินขอบคุณแฟนในสนาม King Power Stadium ในจังหวะที่เขาตบมือให้แฟนบอลอยู่นั้นซาลาห์ก็ชูมือขึ้นมาพร้อมกับ หนึ่งนิ้ว และแน่นอนว่านั่นคือการส่งสัญญาณบอกให้แฟนบอลรู้ว่า พวกเขาขอชัยชนะแค่อีกหนึ่งเกมเท่านั้นก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ในฤดูกาลนี้ครับ และอีกหนึ่งโมเมนต์ครับ ไม่แปลกใจเลยครับทำไมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถึงได้รับ ความเคารพจากผู้เล่นต่างๆ มากมายจนถึงตอนนี้ครับ แน่นอนครับผู้เล่นหลายคนส่วนใหญ่นั้นประทับใจในความสามารถและความยอดเยี่ยมของเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ซาลาห์มักจะแสดงคลาสที่ไม่เหมือนใครออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับ และหลังเกมการแข่งขันในทุกๆ ครั้งเราจะเห็นบ่อยว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมักจะมาลุมขอเสื้อซาลาห์ที่ สามสี่ คนซาลาห์ต้องไปเอาในห้องแต่งตัวมาให้อะย้อนกลับไปเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าซาลาห์คือผู้เล่นลิเวอร์พูลคนแรกที่ไม่ได้ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีมครับ แต่เขาเดินไปหาผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้เพื่อแสดงความเสียใจครับ เพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นนะฮะแพ้เราปุ๊บตกชั้นเลยจิ้งจอกสยาม นับว่าเป็นหนึ่งในภาพที่เห็นแล้ว ชื่นชมในตัวซาร่ามากครับ และมีสปิริตที่ยอดเยี่ยมครับ ไม่แปลกใจเลยฮะ ที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะเคารพและรักซาร่าเหมือนพวกเรา สุดยอดครับ นี่แหละข่าวของลิเวอร์พูลวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ และก็ข่าวเล็กข่าวน้อยคลิปเรียว อย่าลืมติดตามชมกับผมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ